ไปใส่มาพ่อ
ซื้อมอไซค์
โอ้
<laughs> เวฟร้อยเครื่องเดิม
ร้อยเอสด้วยครับผม
ๆรถผู้เฒ่า
อ่า
เคสนี่ไปตั๋วครูมา
<laughs> ตั๋วเอาเหล้ามา
ตั๋วซื้อรถแล้ว
โอ้นึกว่าตั๋วเอาเหล้า เออ
วันครูถึงวันครูยังอ่ะ
เลยมาแล้ว
เอาละ อันนี้เป็นตั๋วซื้อรถครูมาเครื่องเดิมๆเลยนะ
อ่า เบิ้ลตัดโชว์ดู
เดี๋ยวเบิ้งเกียร์ก่อนเดี๋ยวไปเบิ้ล
เออ วันไหลไอ้
เบิ้ลไหลไหนปะ
บ่ไหลบ่ไหลหยอกหยอก
เครื่องโคตรเดิมเลยรถผู้เฒ่า
อ่า
โอ้ยเดี๋ยวเบิ้งคลิปอยู่แล้วด่ากูอีกว่าบักฮามไงซื้อรถกูยังมาพ่อด่ากูผู้เฒ่าอีก <laughs> รถคุณครูแล้วอายุหลายได้แล้วเรา บ่ได้ใส่
ขายจักบาทนี่
หมื่นกว่าบาทหมื่นกว่าบาท
หมื่นกว่าบาทขายสดบ่
ขายสดขายสดหมื่นกว่าบาท
จัดไฟแนนซ์ล่ะ
จัดบ่ได้ดิ
<laughs>
<laughs> คันนี้มันปีต่ำ
อ่า
ขายเงินสดผู้ใดอยากได้เครื่องเดิมๆราคาหมื่นกว่าบาท
อ่า
ต้องจัดอ่ะต้องจัดนะครับพี่น้อง แต่แต่ไหนคนอื่นตอนนี้ใกล้แล้ว
ใกล้ยัง
ใกล้จะเป็นไข้แล้วมึงดูฝน
<laughs> สามเบาขึ้นหลังรถเอาเนาะ
<laughs> ขี้ข้านมัดเชือกครับไอ้ชนลูกนี้นิดเดียว
เออ เออ
ยันมาขี้ข้าน
เออ ไปไปได้พ่อใหญ่รถเหยียบนะ
อ่า ขับโป้ยแข็งด้วยกู รีวิวกลางถนนเลย
อ่า เอาเนาะอันตราย
โอเคโอเค